สปัก
นี่นะครับมาดูวิธีนะครับหล่อขั้วหม้อแบตนะครับ ทุบผ่านไฟฉายออกมาแล้วครับ ได้อะไรครับช่าง นั่น <coughs> อะไรครับมือน่ะ ไหนโชว์หน่อยสิ นี่ครับได้ตัวนี้ออกมานะครับจากคานไฟฉายนะครับตัวนี้นะครับ
ไอ้แท่ง ไอ้นี่
ได้ใบแท่งตัวนี้นะครับ แท่งอะไรอลูมิเนียมใช่ไหมครับ
แท่งไอ้
ให้ตะกั่วนะครับ
เจ๊ตะกัวแท่งไฟแท่งนั่นน่ะคอย
แท่งคอยนะครับ เอามาหลอมนะครับ เอามาหลอมตรงขั้วนะครับ ที่จริงอ่ะเขามีบล็อกนะครับบล็อกกลมๆใส่นะครับ แต่พวกเราไม่มีนะครับ เราก็ต้องเอาขั้วมันไปเลยนะครับ เอาขั้วมันเป็นถาวรไปเลยนะครับ นี่นะฮะ <coughs> ที่จริงเขามีบล็อกนะครับ แต่เราไม่มีบล็อกนะครับ มันมีบล็อกเราก็ทำตามมีตามเกิดนะครับ นี่นะครับ เอาไฟจากขั้ว บวกนะครับ มาต่อตรงนี้เลยนะครับ ต่อสายขึ้นมาแล้วก็จิ้มลงไปเลยครับนี่ครับ เอาไฟของมันทำมันเลยนะครับ แต่ต้องทำอย่างระมัดระวังนะครับ นี่ฮะ ต้องใช้ ผู้ชำนาญการพิเศษนะครับ ถ้าทำไม่ดีก็มีระเบิดกันครับ <laughs> ดูนะครับ เอาน้ำเลี้ยงเลย นี่อย่างเอาน้ำเลี้ยงอย่าง ฮะ คนเดียวนะครับครับโฟร์แมนโชว์แล้วนะครับตอนนี้ครับ ช่างหมูน้อยร้อยอูนะครับ จัดไปแล้วครับหลอมนะครับวิธีนะฮะดูฮะ ต้องระมัดระวังนะครับ ต้องใช้น้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่า ถ้ามันเกิดความร้อนนี่มีสิทธิ์ระเบิดได้เลยนะครับ ขั้วที่ว่าขี้ฝั่งลายนู้นต้องเป็นขั้วบวกนะครับให้มีไฟแล้วก็มารู ตรงนี้เลยนะครับ จิ้มจิ้มไปครับเราเกิดประกายสีแดงนะครับ เป็นประกายไฟนะครับนี่ครับ ต่อน้ำครับใจเย็นๆนะครับช่างระมัดระวังก่อนครับนี่ เราไม่ต้องห้าวนะครับ เราไม่ต้องรีบนะครับ แต่ต้องฟังนะครับ <laughs> นี่นะครับ ครับดูครับ มีคนให้กำลังใจนะครับนี่ครับ
อย่าสั่นครับอย่าสั่นมือ
นี่ครับอย่าสั่นนะครับมือสั่นนะครับนี่ครับอยากออกกล้องนะครับนี่ฮะ นี่ครับป่าบ่มีวังนะครับ นี่ครับมาดูกันต่อเลยครับ ก็จะเป็นดำๆแดงๆนะครับ ไฟ จากขั้วนู้นมันก็จะทำให้ นี่นะฮะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็หล่อหลอมลงไปเลยนะครับ
ไปที่อื่นแป๊บเดียวขอร้อยหนึ่งเลย
น้ำเลี้ยงก็จะ เดี๋ยว ต้องให้ผู้ชำนาญการพิเศษเลยนะครับ
เอาลงที่ไหน
ไฟมันอ่อน
ไปหน่อย เราได้แล้วแล้ว
เดี๋ยวดิ
พอแล้ว
ไฟมันอ่อน
พอแล้วแน่นแล้ว
เอาน้อยนะเอาน้อยนะ
น้อยมันจะลุกไปก่อน
ฮะ
ได้แล้ว
ให้ได้ โอ้โหนี่สำเร็จแล้วนะครับเป็นว่าสำเร็จนะครับนี่ครับ
ขันเข้าไปกัน
นี่แล้วทำไงต่อครับ
นี่เขาจะได้ขันให้เจอดู
มีขันด้วยเนาะ
ขันเข้าไปกันแน่นแล้วดู
นี่นะครับทำแบบนี้นะครับที่จริงเขามีบล็อกนะครับ แต่พวกผมไม่มีบล็อกนะครับ เล่นขั้วของขั้วลบของมันจัดการเองเลยนะครับนะครับนี่วิธีหล่อขั้วแบตง่าย ๆ นะครับใครๆก็ทำไม่ได้นะครับเออหรือว่าทำได้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ พี่น้องครับนี่ทำแบบนี้เลยนะครับนี่
เรียบร้อย
แต่ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่า ถ้าทำไม่ดีนี่มีระเบิดได้นะครับ
เดี๋ยวนี้ไปใส่พุ่นเลย
ถึงหม้อไฟนะครับ
ปิดฝาเลย นี่แน่ละเดี๋ยวนี่ไปใส่พุ่นเลยเดี๋ยวนี้ไปยุ่งไปละนี่แน่ละ
ไปเองอะไปนั่นไปนั่นล่างคน
แน่แล้วดู มายกไปเลยไอ้กระลองเลยกะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาดู
นี่ครับง่ายๆเลยนะครับ การหล่อขั้วแบตนะครับ
แน่
อุปกรณ์เราก็มีน้ำ1 ขวดนะครับถ่านไฟฉายนะครับในโชว์หน่อยที่ช่าง นี่ครับถ่านไฟฉายตัวนี้นะครับ แล้วก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ นี่ ทุบเอาไส้ขึ้นมานะครับ นี่ จะได้เป็นตัวนี้นะครับ ขึ้นมา แล้วก็เอาคีบกับขั้วบวกเลยนะครับ แต่ต้องทำแบบระมัดระวังนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับ
สองอย่างนี้
มีบล็อกมีมุย
เนี่ย
นี่ฮะมีเลี่ยนะฮะไว้ตกแต่ง นิดหน่อยๆนะครับนี่ครับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้กับผมเนี่ยกับช่อง BIG 889 EXCAVATOR THAILAND ด้วยนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ